ถุงแพ็คผ้า ยี่สิบห้า กิโล แพ็คไม่ได้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแพ็คผ้าวนกันนะคะ เวลาเราเย็บเสร็จแล้วก็จะเนี่ยค่ะ กองอิเขะขะแบบนี้เลย อย่าว่ากันนะคะ บ้านนี้ก็จะรกค่ะ มีแต่งาน มีแต่ผ้ากองเต็มไปหมดอะค่ะ แทบจะไม่มีทางเดินเลยนะคะ บ้านก็ไม่ได้กว้างมาก บ้านก็ไม่ได้กว้าง บ้านก็แคบๆ ของก็เยอะ งานก็เยอะค่ะ ส่วนมากก็ผ้าวนค่ะ ผ้าวนงานเยอะ อุปกรณ์หลายอย่าง แล้วก็ผ้าเราต้องเย็บทีเยอะๆเนาะ แล้วค่อยมาแพ็คอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะใช้พื้นที่เยอะหน่อย เนี่ยค่ะ มีแต่ผ้าทั้งนั้นเลย เราเย็บๆแล้วก็เรียงมัดไว้ค่ะ ให้มันเรียบร้อยที่สุด เท่าที่เราจะทำได้นะคะ มัดไว้แล้วมันก็จะเรียบร้อย เวลาเรามาแพ็คมันก็จะแพ็คง่ายนะคะ แพ็ค แพ็คไม่ยากมากนะคะ สำหรับเหมือนหนูเนี่ยผู้หญิงเนี่ยก็ยังแพ็คนะคะ แต่ว่าช่วงหลังๆนี้ก็คือเหมือนกับเวลาเรายกหนักๆแล้วเราจะปวดหลังปวดท้องเนาะ เราผ่าคลอดค่ะ ก็เลยมันก็เลยยากที่จะทำได้นั่นแหละ แต่ว่าเราก็ชั่งทีละห้าโล ห้าโล ห้าโล เอาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่อยากรบกวนพ่อบ้านนะ พ่อบ้านเขาก็ทำงานนอกบ้าน เราก็ไม่ค่อยอยากรบกวนเขา แต่ว่าบางทีมันหนักไง เราก็ยกไม่ไหว เราก็ปวดท้อง ปวดท้องปวดหลังค่ะ แต่ถ้าเย็บอะไรเงี้ย ปวดท้องก็ได้ แต่ว่าทำก็ทำพอทำได้ค่ะ แต่ว่ามัน มัน มันปวดท้องนั่นแหละ ปวดท้องปวดหลัง หลักๆเลย ถ้าไม่เป็นอะไรเลยก็จะไม่ ไม่ให้เขาทำหรอกค่ะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นงาน ก็ ก็ในความรับผิดชอบของเรานั่นแหละค่ะ อืม เราก็ไม่ค่อยได้อยากรบกวนเขาหรอก แต่ว่าอันนี้มันทำแล้วมันปวดไง ปวดหลัง ปวดท้องก็เลยไม่ ก็เลยต้องรอให้เขาแพ็คให้ค่ะ อันนี้รอรอรอ ถ้าเขาไม่แพ็คให้ก็จำเป็นจะต้องแพ็คเอง เพราะว่างานมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วค่ะ มันก็หลายถุงแล้วอะเนาะ มันไม่มีผ้า ไม่มีเชือกมัดแล้วอะค่ะ แล้วมันถ้ามันไม่เข้าไปอยู่ในถุงมันก็เกะกะนะคะ ก็ต้องเอาใส่ถุง สำหรับมือใหม่อยากแพ็คผ้าง่ายๆนะคะ ผ้าเนี่ยที่เราเย็บเสร็จแล้วนี่เราเรียงให้เรียบร้อยแล้วเราก็มัดไว้มัดผ้ามันจะเรียบเวลาเราไปแพ็คมันจะง่ายนะคะ นี่สำหรับตัวหนูนะ ตัวหนูเองเนี่ยก็คือ มัดไว้ มัดแล้วก็มาแพ็คมันจะแพ็คง่ายค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะที่หนูมัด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 ไว้อะ คือเวลาแพ็คแล้วมันง่ายค่ะ ถ้าเราไม่อยากใส่ทั้งเชือกแล้วก็กลัวเรากลัวไม่มีเชือกแล้วก็เอาเชือกออกไว้ค่ะ ดึงเชือก มัดที่แบบว่าให้มันดึงง่ายหน่อย เวลาเรา เวลาที่เราแพ็คใส่ถุงมันก็จะง่ายค่ะ เพราะว่าอย่างถุงอะเหมือนกับว่าเราต้องใส่ให้เป๊ะนั่นแหละ เนาะ ถ้าใส่ไม่เป๊ะเหมือนกับว่ามันจะหลวมไปหรือมันอาจจะใส่ไม่ไม่พอใส่เลยแหละ ถ้าผ้ายิ่งไส้ผ้าฟูๆเนี่ย มันก็จะแพ็คยากค่ะ ยิ่งผ้าฟูๆผ้าแล้วมันฟูมันก็จะยิ่งแพ็คยาก ถ้าผ้าเรามันเป็นผ้าเรียบเนี่ย มันก็จะแพ็คง่ายนะคะ แต่สำหรับตัวหนูตอนที่หนูทำใหม่ๆเลยแรกๆเลยอะ ยังยังทำไม่เป็นหรอกค่ะยังยังไม่รู้จักว่ายังไม่รู้จักวิธีที่จะทำแบบไหนที่มันจะง่ายทำแบบไหนที่มันจะสบายกับตัวเราอะนะหนูก็ไม่ได้มัดค่ะไม่ได้มัดจนกับนี่แหละจนแบบ ความที่เราทำไปแล้วมันทำมันทำมันยากจังมันแพ็คยากจังเลยมันทำไม่ได้อะ มันแพ็คยากมากๆเลยก็เลยหาวิธี เนี่ยแหละค่ะจนมาได้วิธีว่าเออเราทำเสร็จแล้วเรามัด ไว้ดีกว่าพอเวลาเราแพ็คมันจะได้แพ็คง่ายนะคะเอ่อ มัดละเนี่ยหนูหนูทำเป็นสองมัดเพราะว่าแพ็คหนึ่งมันมีมันเอ่อแถวหนึ่งมันต้องใส่ทีละห้าห้าห้าโลห้าโลห้าโลค่ะเพราะว่าหนูแพ็คห้าแถวเนาะ หนูก็ทำ เอ่อมัดละถ้ามันถ้าถ้าเป็นแบบเราแบบเราเรามัดทีละห้าโลอ่ะหนูว่าเวลาเราใส่มันก็จะใส่ยากแต่ถ้าเรามัด มัดละสองโลครึ่งมัดละสองโลครึ่งอะค่ะชั่งแล้วมันได้ห้ากิโลอ่ะอันนี้มันจะแพ็คง่ายนะคะสำหรับตัวหนูเองนะคะ สำหรับตัวหนูหนูทำแบบนี้แต่ถ้าสำหรับพี่ๆท่านอื่นๆทำแบบเนี้ยแล้วก็สะดวกใครสะดวกมันนะคะเอาที่สะดวกเนาะแต่ว่าสำหรับตัวหนูหนูสะดวกทำแบบนี้นะคะได้สองโลครึ่งเนี่ยสองโลครึ่งสองโลครึ่งสองโลครึ่งอ่าเราทำมัดละสองโลครึ่งแล้วก็มาชั่งรวมกันสองมัดได้ห้ากิโลอย่างเงี้ยแล้วก็คือจบค่ะสองมัดห้ากิโลสองมัดห้ากิโลห้ากิโลหน่อยๆเพราะว่าบางทีเราเอาไปชั่งอ่ะ มันจะประมาณ เอ่อสิบมัดเนาะสิบมัดมันก็ได้ยี่สิบห้ากิโลอย่างเงี้ยมันก็มันก็พอดีถ้าเรา ห้าโลนิดๆนะคะห้าโลนิดๆเพราะว่าบางทีเราไปชั่งเป็นกิโลใหญ่อย่างเงี้ยมันก็จะมันก็ต้องให้เกินหน่อยๆอะค่ะอืมถ้ามันไม่เกินมันก็จะขาดอะไรเวลาเราไปชั่งเป็นกิโลใหญ่รวมกันนะคะสำหรับตัวหนูเองหนูทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ถุงถุงแพ็คนะคะถุงแพ็คก็จะเป็น เอ่อเดี๋ยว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 หนูให้ดูนะคะว่าถุงแพ็คมันเป็นแบบไหนเนาะอันนี้หนูตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่ หนูกำลัง เรียงนี่แหละค่ะมัดไว้ เรียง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 ชั่งชั่งชั่งสองโลครึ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 ่ง สองโลครึ่งแต่ละกองแต่ละกองสองโลครึ่งแล้วก็มามาเรียงให้มันเรียบร้อยสำหรับตัวหนูเองเนี่ยหนูก็คิดว่าเย็บเย็บแล้วก็เย็บเย็บแล้วก็โยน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 นั่นแหละค่ะไม่ได้นั่งเรียงตอนที่เราเย็บเนาะเราก็คือตอนที่หนูเย็บก็เย็บอย่างเดียวเลยค่ะตอนที่มานั่งเรียงก็เรียงอย่างเดียวเลยตอนที่มามัดก็มัดอย่างเดียวเลยค่ะจะประมาณนี้แหละมันก็เลยบ้านมันก็เลยรกมันก็เลยโอ้เยอะแยะเกะกะไปหมดนั่นแหละค่ะมันมีแต่งานไง อืม มันมีแต่งานซะส่วนใหญ่มันมีแต่งานเยอะเลยล่ะค่ะเพราะว่า มันมันเป็นผ้าที่แบบมันต้องได้เยอะเนาะถ้าได้น้อยก็มันก็มันก็ได้น้อยค่ะพูดถึงว่าทำผ้าวนมันคุ้มไหมสำหรับคนที่มีรายได้เยอะๆนะคะสำหรับคนที่มีรายได้เยอะๆมีรายได้อยู่แล้วก็ ก็ไม่คุ้มหรอกค่ะเพราะว่าอย่างเรานี่เราอยากหารายได้เสริม ได้บาทสองบาทกิโลละบาทสองบาทสี่บาทห้าบาทเราก็เอาค่ะ เราไม่มีทางเลือกเนาะเราไม่มีเราไม่มีอาชีพทำเราไม่มีแบบงานเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะงานเป็นหลักก็คือ เออทำทุกอย่างค่ะทำทุกอย่างในบ้านก็คือแม่บ้านนั่นแหละค่ะงานราษฎร์งานหลวงพาลูกไปเที่ยวไปโรงเรียนดูแลกับของกับข้าวจ่ายตลาดอะไรของเราก็เราทุกอย่างนะคะซัมซัมเมอร์ปีแหละค่ะสารพัดนั่นแหละสารพัดที่แม่บ้านคนนี้ที่จะทำได้ เอาเอานอกเรื่องไปไหนแล้ว <laughs> มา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 ในรายการแพ็คผ้าเราต่ออ่าอย่างอย่างหนูเนี่ย อันหนูจะอาจจะเป็นแบบว่า ทำทีเนาะแบบเราเราเย็บเสร็จแล้วหนูก็ไม่ได้มานั่งเรียงตอนแรกเพราะว่าบางคนก็อาจจะทำเป็นแบบขั้นตอนแรกแล้วก็เสร็จไปเลยแต่สำหรับตัวหนูนี่หนูก็ เย็บได้เยอะๆเย็บได้เยอะๆเรียงได้เยอะๆแล้วก็เย็บได้เยอะๆแล้วก็มานั่งอย่างเงี้ยค่ะมันทีละขั้นตอนขั้นตอนขั้นตอนหนูอาจจะด้วยว่า ไม่ไม่ชอบทำแบบก็หันไปหันมาอะไรอะไรประมาณนี้แหละถ้าทำก็คือเย็บก็เย็บอย่างเดียวเลย ที่เรียงไว้อะหลายๆตั้งก็คือเย็บอย่างเดียวเลยแต่ถ้ามานั่งเรียงก็ เรียงอย่างเดียวเลยถ้าจะนั่งคัดผ้าก็คัดอย่างเดียวเลยค่ะคัดผ้าแยกผ้าหน้าผ้าไส้ผ้าตัดผ้าตัดหน้าผ้าแยกหน้าผ้าแยกหน้าแยกไส้ออกแล้วก็แยกหน้าผ้าหน้าผ้าแบบนี้แบบนี้แบบนี้หน้าผ้ามันมีหลายแบบหลายหลายทรงมากเลยนะคะคำว่า ผ้าเนาะคำว่าเศษผ้ามาค่ะแล้วหนูก็จะมาบอกว่า ผ้าที่เราเนี่ยค่ะเนี่ยหนูเรียงเสร็จแล้วหนูก็จะมาวางไว้อย่างนี้นะคะเรียงเรียงเรียงไว้ก็แบบนี้แหละ แล้วก็มาเย็บทีเดียวนี่ยังยังยังเย็บไม่เสร็จเพราะว่างานที่เย็บเนี่ย มันกองเต็มบ้านไปหมดแล้วไงคะก็เลยจะต้องมานั่ง มัดแล้วก็มานั่งชั่งกิโล หมายถึงขั้นตอนที่ ถุงนะคะถุงเนาะสำหรับถุงเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวหนูมาแนะนำว่า ถุงอ่ะจะต้องใช้ถุงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีหลายๆท่านนะคะถามเข้ามาเนาะว่าทำผ้าวนแล้วมันคุ้มไหมทำตั้งเยอะได้นิดเดียวเองสำหรับตัวหนูก็ ถามว่าถ้าคนมีอาชีพแล้วมีแบบเป็นช่างก็ไม่คุ้มอะค่ะเพราะว่าอันนี้เรา เราเย็บผ้าไม่เป็นค่ะก็ไม่คุ้มหรอกค่ะเนาะมันได้น้อยน้อยมากๆนะคะน้อยมากๆแล้วก็ทำยากแต่สำหรับตัวเราเราก็ เอ่อ ทำให้มันเคยชินนะคะทำให้มันเคยชินเพราะว่าเราไม่มีอาชีพเราไม่มีงานประจำเราไม่มีงานหลัก เราเป็นแม่บ้านค่ะอย่างน้อยๆเราก็คือถึงจะกลับไม่ได้เยอะก็ได้แค่ค่าขนม ค่าน้ำให้ลูก นะคะดีกว่าเรา เราก็แบ่งเวลาเอาค่ะแล้วก็อะไรเราก็แบ่งเวลาเอานี่แหละนะคะงานก็กองเต็มไปหมดมีแต่งานรกค่ะบ้านหนูรกรกมากๆเลยแหละอืมงานกองไว้ไม่มีทางเดินเลยค่ะ พูดไปก็ขำไปเนาะ จริงๆค่ะงานงานหนูมันมันเยอะแต่ว่ามันได้น้อยเราไม่มี เราไม่มีฝีมือในด้านที่เราจะไปออกแบบเป็นแพทเทิร์นเป็นช่างนะคะแล้วก็เย็บผ้าวนแต่ผ้าวนมันถือว่าทำยากมากๆนะคะยากมากๆเลยสำหรับมือใหม่นี่ยิ่งยากค่ะ อันนี้ก็ชั่งได้สองโลห้า สองโลครึ่งนะคะสองโลครึ่งสองโลครึ่งเราก็มัดไว้แบบนี้นะคะเวลาเราแพ็คก็จะแพ็คง่ายมากๆเลย มีพี่ ท่านหนึ่งนะคะเนาะก็สอบถามเข้ามาว่า ยี่สิบห้าโลเนี่ยมันแพ็คไม่ได้มันแพ็คยากมากๆเลยมันแพ็คไม่หมดนะคะใช้ถุงเบอร์ไหนใช้ถุงอะไรใช้ถุงแบบไหนนะคะหนูก็จะตอบ แบบนี้เลยนะคะใช้หนูหนูตัวหนูเองหนูใช้ถุงขนาดนี้นะคะถุงตราปาวานนะคะอันนี้ไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีอะไรแต่ใดๆนะคะเพราะว่าตัวหนูใช้เอง ถุง อย่างดีนะคะขนาดยี่สิบแปดคูณสี่สิบสองนิ้วนะคะ ตัวหนูเองอ่ะหนูก็เคยสั่งใน หลายๆหลายๆ หลายๆแพลตฟอร์มนะคะตามออนไลน์เอามาเอามาแพ็ค แต่ก็แพ็คไม่ได้ค่ะแพ็คแล้วบางบางบางอันก็ขาดมันไม่เหนียวค่ะมันไม่ทน ขาดแล้วก็ หลวมบ้างหลุดลุ่ยบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแพ็คไม่ได้ค่ะ เราต้องใช้ตานี้นะคะใช้ตานี้เลย ถุงเบอร์ยี่สิบแปดถุงขนาดยี่สิบแปดคูณสี่สิบสองนะคะ หนูก็แนะนำได้ประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าอยากให้มันเรียบร้อยก็ลองลองทำที่ที่หนูที่หนูเอ่อ ทำให้ดูก็ได้นะคะว่าเวลาเราเย็บเสร็จแล้วเรามัดไว้ให้มันเรียบร้อยก่อน แล้วเราค่อยมาแพ็คทีเดียวนะคะ เนี่ยแบบนี้นะคะ ถ้าเรามัดไว้ให้มันเรียบร้อยแล้วเราค่อยมาแพ็คมันจะแพ็คง่ายสำหรับ ตัวหนูเองแต่ก่อนหนูก็ไม่ไม่ได้มาแพ็คแบบนี้นะคะก็คือเราทำไปทำมาเราเรียนรู้ด้วยตัวเองนี่แหละค่ะ